ดังต้อนรับทั้งสองทีมครับ ครับวันนี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งครับ ยโสธร FC มีดุษฎีศรีใสผู้น้อง ส่วนศรีสะเกษ FC มีเสกสิทธิ์ศรีใสผู้พี่ นะครับเคยเจอกันแล้วนะครับฤดูกาล ที่แล้วนะครับ ยโสธร FC ก็ขออนุญาตในช่วงนี้เข้าสู่พิธีการครับท่านผู้เกียรติทุกท่านกรุณายืนขึ้นครับ นักกีฬา ทำความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีทั้งหมด ตรง